ฟุตบาท ถ้าไม่เป็นไปได้ครับอย่าเพิ่งไปทำนะครับทำถนนให้ดีกว่าฟุตบาทก่อนเนอะ นะครับฟุตบาทไว้คนเดินหมาเดินฮะ นะคนเดินหมาเดินใครก็เดินได้แต่ว่าถนนเนี่ยมันเป็นถนนหลักถ้าพลาดมา คอนกรีตล้วนๆนะครับไม่มีคำว่าเละนะครับแบนอย่างเดียวครับ นะครับถ้าพลาดมาเละอย่างเดียวนะครับ พี่ก็ดูพี่ใหญ่นะครับ18 ล้อ10 ล้อเนี่ยทั้งนั้นหนักกี่ตันครับคุณลองเอาตัวคุณเป็นรองรับดู นะฮะก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณมากครับนี่นะครับโอ้โหได้ว่าเป็นการสะท้อนปัญหาแบบจริงจังนะครับคุณผู้ชม บริเวณจุดนี้ต้องบอกว่ารถเยอะมากนะครับคุณผู้ชมรถที่สัญจรเนี่ยรถ10 ล้อ เยอะมากนะครับ และรถวิ่งไวมากนะครับเพราะว่ามันถึงเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น รถวิ่งเร็วมากครับเมื่อกี้พี่คนที่ขับ วินมอไซค์เนี่ยฝากไปถึงผู้ว่ากทมคนใหม่ป้ายแดงอย่างคุณชัชชาตินะครับแนะนำที่เขาเดือดร้อนคือเรื่องถนนนะครับบอกว่าถ้าไปแก้ฟุตบาทแก้น้ำท่วมเนี่ยแก้ถนนก่อนดีกว่านะเดี๋ยวผมขอแยกข้ามถนนก่อนครับ รถเยอะมากคุณผู้ชมรถใหญ่รถบรรทุกเนี่ยโหอันตรายมากจุดนี้ และยิ่งบรรทุกเหล็กบรรทุกอะไรพวกนี้อันตรายจริงๆครับ นี่นะครับเมื่อสักครู่ในบริเวณจุดนี้แหละครับที่พี่เขาขับมาแล้วมันมีเสียงเหล็กหล่นนะครับแล้วเขาก็หยุดผมก็เลยหันมามองก็เหล็กก็จะถึงพี่เขาแล้วครับเขาก็จอด ยังไปช่วยขนอีกนะครับ คนขับก็มาจากบางพีนะครับแล้วก็จะไปสาทร ระยะทางก็ไกลพอสมควรรัดไม่แน่นอีกต่างหาก ถ้าหล่น ดีนะครับโชคดีที่ทางตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้มีการมาตรวจสอบมิฉะนั้นเนี่ยคนที่ขับขี่เมื่อสักครู่เนี่ยก็คงต้องโดนเทียบปรับตามกฎหมายนะครับ นี่ครับผมและทีมข่าวเนี่ยมาประจำอยู่ที่ศาลพระโขนงนะครับผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยคือกรณีของคุณแอมมี่แม็กซิมแล้วก็คุณแม็ก เดอะสตาร์เนี่ยที่เขามาไกล่เกลี่ยกันกรณีที่มีการฟ้องร้องเรื่องหมิ่นประมาทกันมีข้อพิพาทกันอยู่ในโลกโซเชียล แต่เมื่อสักครู่เนี่ยผมมาเนี่ยเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไกล่เกลี่ยกันลงตัวนะครับและมีการกอดกันก่อนที่จะมีการขึ้นไปไกล่เกลี่ยกันบนศาลพระโขนงขณะนี้นะครับแต่ปรากฏว่ามันเจอเหตุเฉพาะหน้าซะก่อนผมก็เลย ทำข่าวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ได้รับฟังเสียงจากประชาชนแบบเต็มๆนะครับพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นคนที่ใช้รถใช้ถนนทุกวันบ้านอยู่บางบ่อนะครับมาจากบางรักนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยรถพ่วงนะครับเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาถนนจะต้องแก้ไขนะครับที่พี่ก็ฝากมาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยเฉพาะ ตำรวจในพื้นที่นี้นะครับผมไม่รู้ว่าสน.อะไรนะครับ ต้องเข้มงวดกวดขันนะครับต้องเข้มงวดกวดขันเมื่อสักครู่เกิดเหตุนะครับตำรวจไม่ได้มานะครับคุณผู้ชมตำรวจไม่ได้มาจนเขาขนเหล็กขึ้นไปแล้วนะครับ ตำรวจไม่ได้มา ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนประชาชนเดือดร้อน จริงๆนะครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผู้ชมสวัสดีครับ